แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตาครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา
ได้โชว์ศักยภาพในการโต้วาทีซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า
อ่าแต่ทีนี้
ต้องรีบมาทำการสอน
การจัดเวทีขอเสนอนิดนึง
ไม่ม
พิธีกรีต้องมีป้ายบอกพิธีกร
เวลาที่จะได้ลาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา
นะคะ ต่อไป แล้วก็ ป้าย บอกผู้ เสนอ ฝ่ายค้าน สนับสนุนคนที่หนึ่งสนับสนุนคนที่สองมี
ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ
ป้ายวางที่โต๊ะ
งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ตั้งแต่วันที่
สมนามเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักเรียนทุกคน ครูคอยพร่ำเตือนพร่ำสอนในเรื่องดีๆ ครูคอยให้คำปรึกษาแก่นักเรียนทุกคน ครูเป็นคนดีของโรงเรียนค่ะ
คำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจครู ผิด
สมนามเป็นคนเรียบร้อยสุภาพอ่อนหวาน พูดจาไพเราะอ่อนน้อม ความรู้สึกตั้งแต่หนูเข้ามาในโรงเรียนนี้ครูสมนามเป็นคนแรกที่ถามไถ่หนู ครูคือแม่คนที่สองของหนู หนูเคยมีความรู้สึกว่าหนูอยากมีแม่อย่างครูและและแล้วความรู้สึกเช่นนั้นก็เป็นจริง หนูโชคดีมากที่มีแม่อย่างครู เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้หนูหนูได้เป็นลูกศิษย์ครูหรือเป็นลูกของแม่อย่างนี้ตลอดไป
อยู่ทุกวัน
คุณครูสมนามเป็นครูที่ดี ไม่เคยตีเด็กนักเรียน คุณครูเป็นครูที่ประเสริฐ เวลามีกิจกรรมอะไรคุณครูก็ร่วมด้วยตลอด คุณครูเป็นคนที่ดี และพวกหนูก็เคารพมาก หนูประทับใจในตัวคุณครูสมนามจริงๆนะคะ
อย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดี แต่เรามีวันนี้เพราะครู
ครูสมนามมีเป็นครูที่มีความเอาใจใส่ต่อเด็ก เวลาเรียนครูสมนามมักจะเล่าเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้เข้าใจในการเรียนมากขึ้น
แต่ครูคะรู้ไหม ที่ครูคอยว่าเรา ดุเราอยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหม กระดาษทรายแผ่นนั้น
ตั้งแต่หนูก้าวเข้าสู่โรงเรียนนี้ หนูก็ได้พบกับผู้หญิงหลายคนที่เราเรียกว่าครู ครูซึ่งเปรียบแม่คนที่สอง หนึ่งในนั้นก็คือคุณครูสมนามคงเมือง ซึ่งครูท่านนี้คอยให้คำปรึกษากับเราในหลาย ๆ ด้าน คอยให้ความช่วยเหลือเราในทุก ๆ เรื่อง ซึ่งครูเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในหลาย ๆ ด้าน เช่น การแต่งตัว การพูดจา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งถ้าหากไม่มีครูอยู่ในโรงเรียนนี้ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับนักเรียน นักเรียนคงคิดถึงครูมาก ถึงครูจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนี้แล้ว แต่ครูจะอยู่ในใจพวกหนูตลอดกาล
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย
ขอให้ครูมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ครูอายุยืนยาว แล้วก็ขอให้ครูมีแต่ความสุขค่ะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
ขออวยพรให้ครูสมนามมีความสุขมีอายุยิ่งยืนนานขอคุณศรีรัตนตรัยคุ้มครองครูสมนามใน คุ้มคุ้มครองแม่ของหนูให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวง
คุณครูสมนามเป็นครูที่ดี ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองคุณครูสมนามด้วยนะคะ คุณครูสมนามเป็นคนดีมาก และก็ขอให้ครูสมนามร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ และขอให้มีความสุขตลอดไป
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ครูสมนาม มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตตลอด
เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกั มา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่ง
ขอให้ ครูสมนามมีความสุขและ มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะ
ขอให้ครูมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ นักเรียนทุกๆคนเป็นห่วงครูค่ะ
ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา